สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบพ้อกันคือเก่าครับทางช่องชีวิตคนไกลบ้านครับ คลิปนี้สิพาไปดูความแตกต่างระหว่างสองประเทศครับ ตอนนี้อยู่ประเทศไทยครับ อยู่จังหวัดอุดรครับเลี่ยงเมืองฝั่งหนองบัวลำภูครับฝั่งนี้เนาะ เออแล้วก็สิเข้าไปดูความแตกต่างระหว่าง ธรรมชาติ ความเจริญ <laughs> ว่าบิ๊กซี แบบใดดีกว่ากันครับ ชีวิตในเมืองกับชีวิต ตามวิถีธรรมชาติ แยกนานี่สิเป็นแยกไปหนองคายแล้วครับบาดเนี่ย หนองคายห้าสิบสี่โล ถ้าไปฟังสกลพุ่นนะครับ ข้ามสะพานได้เลยครับสะพานแล้วเหรอครับแล้วโดนแล้ว ทั้งสะพานทั้งอุโมงค์ครับแยกตรงนี้นะ ถ้าเป็นอุโมงค์นี่ ลอดมาจากฝั่งหนองคายนี่สิเข้าเมืองเลยครับ เข้าเมืองอุดรเนาะ อ่า ตอนนี้ไปมายากเนาะโอ้ยคือสิคือสิดนอยู่ดอกครับสิได้ข้ามไปหากันได้ คนไทยสิไปลาวคนลาวสิมา เที่ยวอยู่เมืองไทยนี่คือสิ คือสิดนอยู่ครับ เบิดปีนี่คือสิบ่ได้ข้ามดอกครับ ก็ข้ามได้กับหมู่ไป นี่แหละครับคือหมู่ผมนี่ล่ะไปขนสินค้าจั่งซี้ไป ขนส่งสินค้านี่ได้ข้ามอยู่ครับ จะให้ไปเที่ยวไปหั้นไปนี่บ่ได้เดะ เบิดปีนี้คือสิแล้วคือสิบ่ได้ข้ามดอกครับ เรียบร้อยอุโมงค์ก็เรียบร้อยแล้วไปครับบาดนี้ไปพ้อกันอยู่สปป.ลาวเลยนะครับบาดนี้ พาไปเมืองความแตกต่าง ครับตอนนี้ก็เรียนอยู่สปป.ลาวแล้วครับ ต้องเรียนนำก้นลูกพี่ครับ โมโหว่าหลุมเลิกหลุมตื้น <laughs> แต่ละขุมนี่ปัดโต แต่ลูกพี่พาโดดก่อนแต่ไม่เห็นควนออกจั่วแล้วก็ ยาไปแล้วครับ แสดงว่าหลุมเลิก นะครับพาไปเมืองว่า ตกหลุมถ้าหลุมมีน้ำถ้าบ่เห็นเขาสิเฮ็ดจั่งใด <laughs> แต่ว่าเป็นหยังดอกลูกพี่เราเรียนก่อนอยู่สบาย น็อตตะปูเราก็เก็บออกไปให้เบิด โอกาสสิรอดมาหาเฮานี่น้อยหน่อย เออ ว่าสิรีวิวเส้นทางยาวๆอยู่สปป.รีวิวบ่ได้ดอกครับมันโดนแฮง เสียเวลาหลาย หลายชั่วโมงอยู่ ชั่วโมงหนึ่งก็เรียนบ่ได้เพราะ สามสิบโลครับ ไปครับไปเรื่อยๆครับผม เอาจุดให้ไหลเลย โอ้มีโรงงานคือกันครับ ไอ้ตรงนี้แหละเพิ่นเอิ้นโรงงานอีหยังฮะ
โรงงานเกิบ
เฮ็ดเกิบ กายอีหยัง
กูเฮามาต้อนเลย
เจ้ามาเฮ็ดหยัง
เฮามาต้อนเอาเลย
ต้อนเอาเอ้ยบ่ต้อนเอาผู้บ่าวบ่
บ่ผู้เบามีตอน
<laughs> โรงงานเฮ็ดเกิบครับเพิ่นว่า มาต้อนเอาเอ้ย <laughs> ว้าลูกพี่คนนี้ที่จากเรา <laughs>
งานตอนนี้ ยี่ห้า
โอ้เฮ็ดเย็บผ้าบ่อืม เลิกแล้ววะเนี่ย
แอน
แล้วไปใส่เนี่ยไปส่งใส่เนี่ย
ไปบ้าน
บ้านอยู่ใส่โพนโฮงบ่
คนสูง
นนสูงบ่ฮอดโพนโฮงบ่
บ่
อืม
จักหน่อย
คนจ้างเดือนละเท่าไหร่อยู่นี่นะ
ได้ที่ห้าพันแหละ
ฮะ
ที่ห้าพัน
สี่ห้าพัน
เลย
โอ้เป็นเป็นเงินไทยนี่บ่
เงินไทยก็ประมาณแม่น
โอ้สี่ห้าพัน
ไล่เป็นเงินลาวกับล้านป่ายล้านสี่ล้านห้า
โอ้โอ้หลายอยู่เลยเนาะ อืมมีรถรับส่งความแม่นบ่
แม่น
เข้าจักโมงออกจักโมงเนี่ย
เช้าเข้าแปดโมง
ออกจากโมง
ห้าโมง ถ้าไม่โอกับโออีก
โอ้โอก็มีคือกันโรงงานเย็บผ้านี่วะ
แม่น
อ๋อมีโรงงานเย็บผ้าครับเอาเจ้าคือบ่เว้า <laughs> บ้านเจ้าโควิดหลายวะ ย่านบ่ย่านโควิดบ่ ฮะ มีบ่มีมีมีทางนี้มีมีข่าวบ่
มี
มีคือกันบ่ อืม เอาแม่นติมันมีมันมีอยู่เขตนี่นะบ่
มีในเขตนี้ก็มีได้ระวังแล้วเจ้าล่ะ
เอาระวังอยู่จังใดเพราะบ่ได้ลงรถเนี่ย โอ้ขับรถเวียด มีแต่ขั้นโหดๆ อ่ะ คำคือเก่าครับ บ่เคยหอดพ้นห้องจักเถื่อ <laughs> มืดแล้ว บ่เห็นหงแล้วบานนี้ สิพาชมบรรยากาศแถวอั่น เพิ่นน่ะก่อนสิเข้าโรงงานหมดครับบ่ฮอดจักเทื่อครับทำก่อนตลอด เนี่ยครับมันก็เป็นจังซี่ล่ะเอื้อ เออ ใส่ของแล้วดึกตลอดครับ ดึกตลอด นี่แหละครับคือบรรยากาศอยู่สปป.ลาวเนาะกับบรรยากาศอยู่ไทยครับ เมืองบรรยากาศนะครับอย่าว่าเมือง เส้นทางเลยครับเด้อ ก็แตกต่างกันอยู่เนาะ ชีวิตอยู่สปป.นี่เพิ่นบ่อันนั้นเนาะ บ่ค่อยฟ้าวค่อยฟังอีหยัง เอาอยู่บ้านเฮามันอยากฟ้าวแน่เนาะความเจริญ เนาะครับเนาะคลิปนี้ครับมันมืดแล้วครับ พอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับจากต้นจนจบนะครับ พอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ